สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็พบกับน้องหล้าสาวนากาย แม่นบ่ ตอนนี้ก็มาพบกับน้องหล้าสาวนากายพี่น้อง มื้อนี้กะครบรอบ2 เดือนเนาะที่น้องหล้ามาเฮ็ดงาน ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปข้ามสะพานพี่น้อง เพื่อไปรอรถมาฮับเอาพวกเราไปสระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องหล้ากับ
สวัสดีพี่น้อง
ติ๊กน้อง
สาว
เราจะไปสระแก้วพี่น้อง ไปต่อบัตรอยู่สระแก้วเนาะ ถือว่าเราไปงวดนี้ก็น่าจะเป็นงวดสุดท้ายแล้วพี่น้อง เพราะว่าเดือนหน้าเนาะ บัตรแรงงานหรือว่าบัตร MOU ของน้องหล้าก็จะออกแล้วพี่น้องเนาะ พี่น้อง เฮาก็ได้เฮ็ดได้แล่นเอกสารถูกต้องตามกฎหมายพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นให้มันอยู่ง่ายอยู่สบายตัวเองเนาะ แล้วก็ให้มันถูกต้องตามกฎหมายพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ย่างใกล้สิฮอดสะพานแล้ว พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดสระแก้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง คือตอนนี้เฮาฮอดสระแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฮอดในเวลาตี 3 เกือบเข้าตี 4 จ๊ะเอ๋
ไม่ นี่กำลังเช็ดเลย
บ่มีข้าวเม่าบ่เงาะรอบนี้
โอ้ย สงสัยบ่มีแล้ว บ่ได้เมือบ้าน เมือรอบนี้
โอ้ย สิเมือสิ้นปีนี้
เมื่อยบ่นี่ มาต่อบัตรเฮ็ดหยังซะ
เมือไปดองแล้ววะ
เออ เมือดอง
มันพอดีกระเทินเนาะ ไป ไปเลาะ
หนาว มันหนาวนั่งรถ
แม่น
เย็น
ตุ้มผ้าห่มนำนั้น รถ
เย็นแอร์ แต่ว่าอากาศอยู่นี่ก็เย็นเนาะ ใครรู้ ใครรู้
คนน้อย ปกติคนหลายนะ
มากินข้าวกินน้ำบ่เฮา
ตอนนี้เฮาก็กินก๋วยเตี๋ยว
พี่น้อง
กินก๋วยเตี๋ยวตอนตี 4
บาทเยอะจังเลย
กินก๋วยเตี๋ยวตอนตี 4
พอเวลาเขาทองตอนนี้ไม่เอา
พอแล้ว เอาถั่วงอกแน่ ถั่วงอกให้ข่อยแน่
ของพี่ใช่ไหม
150 แถมไหมครับ เงินทอน
โอ้ย ตาย บ่มีเงิน จ่ายเลยแม่ สามถ้วยค่ะ
ได้ครับ เหรียญก็ได้ครับ
บ่ยอม
ได้ครับ
เรื่องของเพิ่นนี่กระติกไป
ลองเงินทอนนะ
แบงค์เดียวอีกได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ ของพี่ใช่ไหม
ได้ครับ อันนี้บะหมี่เหลืองครับ อันนี้เส้นเล็กเส้นเล็ก
อ๋อ เพราะว่าไม่กินตับ
เออเอาลงหันแหละบ่กินหยังแล้วลงถ้วยนั้น
ไม่กินตับเหรอ
ใช่ไม่กินหมูตุ๋นนะแบ่งให้ห้วยนี่
จริงเหรอแน่ใจเหรอ
สองชามนะคะ
สองชามนะครับ
ค่ะ
เงินทอน400 บาทครับนับเงินทอนก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ถ้วยของเราใช่ไหมเอาหมู
เออๆ
แม่น
ตุ๋นใส่โอเค
ของลาวหั้นแหละนะ บ่แม่นของไทยดอก
เอาจะเอาพัก
บัตรหยิบได้ตามสบายเลยครับหยิบได้ตามสบายเลย
<laughs> มาแจ่วผักไป ก็เอาสามเลยเฮาสินั่งไส
เด้บอนว่างนี่
นี่เนาะ
นั่งได้ทุกที่เลยครับโต๊ะนี้ก็ว่างครับ
ไปเอาตัวนี้เฮาสามคน พี่น้อง
อ๋อ
เหี่ย เหี่ยนำพี่น้อง ทั้งเหี่ยทั้งนั้นนะ
เดี๋ยวมาซะห้วยอยู่นี่
หลังด้านหลังทานเส้นอะไรดีครับ
โอ้ย สิบ่กินหยังเลยบ่บัดนี้ค่ะ
ครับ ชามละ50 บาทครับ
แป๊บนึง โอ้ย่
ปรุงก่อนไหมยังมา
พี่ทอนเงินด้วยครับ
อย่อไปผัด ซ่อมไปแล้ว
นั่งนั่ง
นุกเอาไหมนุก
เงินทอนครับขอบคุณครับ
อันนี้โอ้ผักเห่านี่
พ่อโลกพักนี่คือบ่
นั่งได้ทุกที่เลยครับ
ไว้บ่ ไว้ละ บ่ละเอามาคั่วมาลาบ่กิน ช่วยค่ะบ่ฮู้จับซ่าจับซ่าเออ
เบิ่งให้แน่ได้อยู่บ่กระตัง
อืม
อันนี้ล่ะ มีคนทำ เต็ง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 
ซื้อน้ำหรอวะ
คืออะไร
เงินไม่ใส่ละ
อ่า
เงินใส่กระเป๋ามันวิ่งใส่ละ
แซ่บอ่ะ อืม แซ่บก็อยู่อันนั้นอยู่บ่แซ่บ
เอาผักหลายสิกินหมดนี่บ่ผักนี่ หือ นั่นบ่ มันบ่มีละหลาย
อือฮึ
มาเด้อพี่น้อง
กินอะไร
ก๋วยเตี๋ยวรอบตี 4ถึงปุ๊บก็กินปั๊บพี่น้อง เยอะจังเลย
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้
อืม
นั่งระเบียบวะนี่นั่งนี่
นั่งได้เพิ่นนะ
ผู้สาวเนี้ยน้องผู้บ่าวเนี่ย
อืม
อืม
เข้ากล้องนำผู้สาวดู
ไม่เนี่ย
อืม
<laughs> เข้ากล้อง
เริ่มฟ้องเลย
เรามันยูทูบเบอร์
จิ้นก็หลาย
ของก้อยใช่ไหมเจ้า
อ๋อ
ไอ้บ่กินหมูตุ๋นว่าค่อยบ่กินเห็ดตุ๋น
กินบ่หมด
ว้าวพี่น้อง
ฟองน้ำ
ข้อหมดแล้วน้องล่าข้อหมดแล้ว
หมากส้มเนาะหมากส้มแบบบานๆเฮาเยอะแยะ
ข้อไม่ได้มีไรดอกจ้ะ
นี่มะขามพี่น้อง30 บาท
มะขาม 30 บาทน้องล่า
เอาบ่
ลำไย50 บาทนะจ๊ะมะขามน้อย 30 บาท
อย่าอย่า อย่าหาทำซื้อส้มเมื่อเข้าห้องน้ำแต่ละ5 บาทอยู่หานนะ <laughs>
มะขามน้อย40 บาทมะขามใหญ่30 บาทนะจ๊ะเฮ็ดขอนขาว50 บาทเนาะ เฮ็ดขอนขาว50 บาทเด้อ
เฮ็ด หน่อไม้พี่น้องเปียกมีเบิดทุกอย่าง
เฮ็ดไม่ถูกจ้ะน้องรับประกันได้เด้อลูก
จะมาไปซื้อบ่ให้
50 บาท ลำไย50 บาทนะจ๊ะลำไย50 บาท
เราเคยซื้อแบบนี้แหละ
เจ้าซื้อบ่
เฮ็ดขอนขาวจะน้องล่า50 บาทลูก
บ่ ของข้าว50 บาท50 บาท ไข่ลูกเดียว50 บาท ซื้อห้านนี้นะนี่ไข่ลูก
ไข่ไหมจ๊ะ ลูกเล็กก็มีจ้ะน้องอันนี้ลูกเล็กอันนี้ลูกใหญ่ค่ะ
ก็ฝากลูกเล็กนี่แหละลูกใหญ่
2ลูก 100 50 บาทได้จ้ะลูกได้6 ลูกค่ะ เอาตัวเล็กเนาะ
ได้จากลูก เอานะไหมเอาเขาก็เอาหกเนาะ
ขายไหมจ้ะน้องเอาเท่าไหร่
เอาไหมเฮ้ย
เอากี่บาทเอาตัวนี้
เอาตัวนี้
50 บาทเดี๋ยวหกลูกเธอ
หนุ่มเอาตัวเล็ก
คนเดียวได้บ่ล่ะลูกเล็กลูกใหญ่
อันนี้ตัวข้างในมันใหญ่
ปนกันได้ไหม ปนกับลูกเล็กได้ไหม
อันนี้50 บาท
เอาสลับกับตัวเล็กได้ไหม
สลับ
ได้
เอาที่ออกสามลูกแล้วก็เอานั่นใส่สามลูก
เอาออกสอง หนูเอาตัวเล็ก หนูเอาตัวเล็ก50 บาทไม่ต้อง ไม่เอาเหรอ
ซื้อแล้วฝากได้ ถ้ามันเต็ดกันเนี่ยมัน เอาให้ผมได้ครับ
ฝากไว้
น้องอัน50 บาทเหมือนกันเนาะเอาลูกเล็กเนาะ
ใช่ละ
เท่าไหร่จ๊ะ เอาลูกเล็กเนาะ
อันนี้ของเขาอันนี้ของเขา
ข้าวผักหน่อไม้ของเฮามีแต่ไข่ลูก
เราซื้อแต่ไข่ลูกพอแล้ว
ใครมาสระแก้วไม่ซื้อไข่ลูกนี่โอ้ยเชยมากเลยอ่ะ
มาไม่ถึง
<laughs> มาไม่ถึงสระแก้ว
หนาวหนาว
ได้ละ
หลังทอน
ไปนั่งใส่มันนี่
เอาเท่าไหร่เอ่ย
นี่ทำบุญไปไว้อยู่ก่อน
ไปไว้อยู่รถก่อนก็ได้ เอาไข่ลูกไปไว้ก็ได้เธอ
เอาขึ้นพิษรถซะเนาะ
ไปอยู่รถ
เอามาบอกกับก็ต้องตัดบ้านเฮาเด้อน้อง
อือหือ
อย่างเดียว20 บาท3อย่าง50แล้วจ้ะเด้อ
แม่นบอกคันนี่ แม่นติล่ะ บ่ได้ผิดติ เออ เอามากินแล้วแหละ
ไปหาที่นั่ง ไปใส่แล้วมัน โอ้
กว่าสิฮอด5 โมงพี่น้อง5 โมงได้ไปจำบัตร
ฮอตตี 5
จะนั่งตรงไหน สาดก็ไม่มี
ถ้าวันนั้นเนาะเขาไปบ้านแหลมเนาะเขาเอาสาดมาปูให้นั่งบ่
แม่น
ปูสาดให้ ลงไปนอนเลยแล้วบ่มีใครไปนั่ง
อืม
บ่แม่นรถ
เอาไว้แหละ
บ่แม่นรถ จื่อบ่ได้
เอา
เบิ่งได้ เอาไว้ผิดคันได้
พี่น้องได้ สะสะแล้วเนาะเฮาเอิ้นซิ เอากินขนมเด้อพี่น้องเด้อ
เสือและเสือนอน
กินก๋วยเตี๋ยวมาบาดเจ็บกระเพาะ
กระเพาะหาเจ็บตั้งแต่นั่งรถ
อร่อยไหม
หมอน เอาบ่นั่งบ่
มาได้มาได้
มาได้ มันมีก้นบ่บ่เอาก้นมาบ่
ลืมบ่ลืมอยู่รถมาไปเอา แล้วก็
มาเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็ย่าง จำพาสปอร์ตแล้วเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังย่างไปขี่รถ ภารกิจของเรางวนนี่ก็เสร็จสิ้นพี่น้อง ถือว่าจบไปด้วยดีเนาะแต่ยังลุ้นอีกวันหนึ่งคือการเดินทางของพวกเรา นี่เราก็ย่างไปรถเดินทางกลับพี่น้อง กลับไปที่ทำงาน แล้วก็กลับเมือห้องอาบน้ำแล้วก็ลงทำงานอีกเนาะเพราะว่าน้องลาบ่ได้หยุดงานมื้อนี้ เราจะลงไปเฮ็ดงานต่อกันอีกพี่น้อง
มาซื้อโออิชิมาล่ะมาคุณก็มีโออิชินะ
ซื้อแถวห้างนอกก็ได้นะ มีแต่ซื้อกับซื้อ
เอาปากเอาท้องมา ตอนนี้เขาก็ขึ้นรถแล้วนะพี่น้อง น้องหล่าง่วงนอน
สินอน
<laughs>
จะได้
ตอนนี้เรากำลังกลับนะพี่น้อง จำบัตรแล้วแล้วเราก็กลับเมื่อห้อง โอ้ เบิ่งวิวเนาะพี่น้อง ต่างจังหวัดนั่นเนาะน้องลา เป็นอะไรน้องล่าเมื่อยบ่
เมื่อย ไปนอนเลยพี่น้องตอนนี้เรามาฮอดนี่กะ เป็นเวลา11 โมง
12 โมงแล้วเนาะเกือบบ่ทันงานเนาะ
เกือบบ่ทันนานตอนนี้เราจะนั่งแท็กซี่เข้าไปอาบน้ำแล้วก็ออกมางานเลยพี่น้อง
ขึ้นวินหรือว่าบ่แม่นแท็กซี่
เออนั่งวินไป
ถามแล้วลูกเท่าไหร่ราคาไปส่งฮอด
บ้านเอื้อค่ะ
เท่าไหร่
เข้าบ้านเอื้อเท่าไหร่คะ สองคน
ไปขึ้น
ไปขึ้นกันไหน
ขึ้นก่อนก็ได้
30
อ๋อ ถ้าจะเดินกลัวไม่ทันงาน ตีไหมเรา 30 กว่าบาท ถึงแล้ว จ่ายตังค์ มีแต่ล้างหน้า อาบน้ำหรือบ่ทันแล้วเนาะ น้องหล้า
ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ลงไปทำงาน ตอนนี้ 12 โมง
ถือว่าฮอตช้าเนาะ เอาไป คนอื่นไปเขาถึง 10 โมง
เราไม่ได้พักเลย